นี่เลยทุกคน นี่จ้า เด้ง สวัสดีค่ะพบกับช่องกอไก่กอบแกรบแชน วันนี้นะคะทุกคนเราจะมากินแมงกะพรุนหัวกระสุนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนคือแมงกะพรุนหัวกระสุนของเราเอง น่ากินไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่อย่างนี้เลยทุกคน นี่จ้า เด้งดึงเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะมาลองกินกันนะคะ
เราจะมาลองกิน แชมเบอร์บอกว่าอะไรนะ อยากกินเหรอ เออ ใช่ อ่ะมา
ไปกินกันเลยนะคะทุกคน ไปเลย ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
อันนี้หั่นใช่ไหม
ใช่หั่นค่ะ หั่นตัวนี้
อือหือ อืม
สามสองหนึ่ง
เป็นไงคะ
อืม กรอบมากค่ะ
เป็นไง ไหนขอฟังเสียงแบบตอนกัด
ได้ค่ะ เอามานะ
มาสิแม่
หนึ่ง สองสาม
หืม ไง อืม แซ่บไหมคะ
สุดๆค่ะ
เอาแบบทั้งตัวจิ้มเลยกอไก่
ทั้งตัว
อ่ะ เอาขยับน้ำจิ้มเข้าไป
เนี่ยมากิน หนึ่ง สองสาม
ไม่กัดเลยเหรอ เอาทั้งตัวเลยเหรอ อือหือ อืม เป็นไง กรอบไหมสนั่นไหม
มันปากมากค่ะ ขอตัวไปกินที่เหลือก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย